เอ้ยเดี๋ยวเข้าไอชาเดี๋ยวเข้าตามเรามา
กราบสวัสดีครับ ได้เลยครับ
ไอฟ้าไม่เข้าแล้วไอฟ้าเข้ามาละ
วันนี้เราก็จะมาเล่นแมปที่มีชื่อว่ารางตายอัลฟาอันนี้อะไรวะเนี่ย
อันฟ้ารางตาย ฟ้าอันตายหลัง
วันนี้ก็กลับมาอยู่กับนนเอกฟ้า แต่ว่าตอนนี้ น่าจะ
รู้
โอ้ย เอกเล่นดีๆนะ
รู้
เล่นดีๆ เอกเราจะเปลี่ยนชื่อช่อง
รู้รู้จักเปล่ารู้จักเปล่าบทนี้นะบทนี้รู้จักเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยอย่าพูดเสียงดังดิ
เหรอ
เดี๋ยวอย่าพูดเสียงดังดิเอกอย่าเพิ่งตามมาตามมาไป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 กัน จะเล่นไหมอีหัวล้านทั้งหมด โอ้ยเอ้ยมี ฟ้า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  ฟ้า ฟ้า รู้ไหมว่าเอกมีธนบัตรด้วยอ่ะ
สนุก
ใช่
ซื้ออะไรยังไม่ได้เลยเนี่ย
โคตรดีเลยอ่ะปาไปกัน
สร้างห้องเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งมาชิดประตูนะเดี๋ยวมันเข้าไม่ได้ เฮ้ยเอกมีคนชนะแล้วหนึ่งครั้ง
ฟ้ามานี่เร็ว มันจะมีคนเข้าตามมาแป๊บนึง
เอาไม่ถ้ามันชิดประตูมันจะเข้าตามไม่ได้
มาเร็วเร็วเร็วเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
อุ้ย พูดกันดีๆหน่อยนะอย่าพูดคำหยาบแล้วกัน
บอ
เอาไอ้ห่า
ฟ้า
ฟ้าเราไม่รู้
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
อนุญาตอะไร
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนเลยเอาก่อน
อะไรวะ
ฟ้ามันออกมาเอาผม
เอ้า อย่างนี้มันก็ออกวะเอ้าผม
ออกมาเอาผม มาเดี๋ยวสร้างห้องเดี๋ยวสร้างห้อง ชาจะนี่เร็ว
สร้างเลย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 
มันจะมีคนเข้าเห็นไหมสร้างเลยอะ
มาเดี๋ยวเราสร้างให้ เอกรอเอกย่าฟ้าอย่าเพิ่งเข้านะ ฟ้าอย่าเพิ่งเข้านะ
อย่ายิงชิดอย่ายิงชิด
อย่ายืนชิดฟ้า อ่ะเข้ามาเลย
เอาเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
อย่ายืนชิดเร็วฟ้าไอ้ฟ้าไอ้ดากดำไอ้หีเน่า
เออ ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs>
ฮ่า
ตอนนี้ที่ตอน
ฮ่า ฮ่า
นี้ที่อัดคลิปอะได้ยินเสียงนนท์กับเอกแค่สองคน
ฮ่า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 
อุ้ยตู้อัดคลิปมันหาย
ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่าฮ่าถ่ายคลิปอยู่ใช่บอ
ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวมันจะเข้ากล้องไหมล่ะ
เข้าสิครับเสียงนนท์อะไรเข้าเยอะสุด
ใครขายทองนะให้ฟ้า
ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าไอ้ฟ้ากากแล้วกันปะ
ฟ้าต้องซื้อถ่าน ฟ้าไม่ต้องไปซื้อถ่านดีกว่ามานนท์ปะ
ปะ
อ๋ออยู่ก่อนขายทองสิไปไหนแล้วเนี่ย
เอ๊ะ ตามมาเร็วไปมาซื้อผ่านกันเอาไอ้กระดาษพวกเนี้ย
เก็บไปเถอะเก็บไปเก็บไว้เก็บไว้ ขายทองเลย
ขายเลยขายเลย
ฟ้าไปหาทองสิ
ขอเดี๋ยว ขายทองแป๊บนึง อุ้ยเหี้ย
เดี๋ยวเราอยู่บนรถหรอ
ใครจะเอาเงินบ้างนี่ขายให้แล้ว
ให้ฟ้า เราขอเราให้ฟ้าให้ฟ้า
เอาเปล่า
เพื่อนเดินช้าจังอะ
เน็ตไม่มีหรือเปล่า
ฮะ
ดูดิ เก็บนะ เงินหายฟ้าเงินอยู่ตรงนี้เอาใครเก็บอ่ะ
ไฟฟ้าไง
ฟ้าเหรอ
ไปซื้อถ่านมาเยอะเลย
ฟ้าไปซื้อถ่านไปซื้อถ่านมาเยอะ
ซื้อถ่านเยอะซื้อถ่านเยอะ ซื้อถ่านสิ
ๆฟาดเลยฟาดเลยล่ะฟาดเลยล่ะไปนู่น
ถ่านอยู่นู่น ถ่านอยู่นู่น ถ่านอยู่ทางนู้น
มาไปเถอะเอกมา ตามมาตามมาเอก
ถ่านอยู่นู่น
โอ
รอด้ว้ย รอด้วย
เอกเราจะเปลี่ยนชื่อช่องชื่อไอเจชื่อเจเอาไหม ไอ้ฟ้าไม่ควรบล็อกเลย
ไปซื้อถ่านยังอ่ะ เออเดี๋ยวไป
ไปซื้อถ่านสิ
ไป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  ยัดฟ้าเข้าเตาถ่าน
ไอ้ฟ้าเดี๋ยวไอ้ฟ้าเดี๋ยวไปซื้อถ่านก่อน
ไม่ทันแล้วไปแล้ว
โอ้
นี่เราก็ต้องซื้อปืนมาเลยเนี่ย
อะเราไอ้ฟ้าตก
หยุดแล้วมันถอยหลังไม่ได้รถไฟคันนี้รถไฟนี้ไม่มีเกียร์ถอยหลัง
มาเอกว่ะ
มีแต่เกียร์เดินหน้า
เอ๊ะแล้วกระดาษเอกอะ
ออกไปแล้ว
ทุกอย่างเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
เอาเอกมันไม่มี quest ขึ้นข้างบนให้แล้วอะ
เฮ้ย ปะไปต่อ
มาไปต่อกัน
ดูเฉยๆดิ อ่ะ เป็นต้นหนให้เราแล้วกันนะ ถัดเป็นต้นหนให้เราแล้วกัน หน้า โอ้ยแล้วไปกระโดดตอนรถไฟวิ่งนี่เยี่ยมจริงๆเลย กระโดดตอนรถไฟวิ่งอยู่ก็รู้ว่ามันจะถอยหลัง
กราบอภัย เราจะตั้งชื่อช่องแล้วครับเว้ยว้า
one two three four five
ไอเสรีชายุกินคามิอิโซอิโซอะไรเนี่ยแบตหมดแล้วโอ้โนทำไงดีวะ
seven eight nine ten
โอ้โน
แบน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 
โคตรหมิ่นควันเลยอะ
อยู่ข้างบนนี่
เฮ้ยเอ
ปีนหลังคาขึ้นไป เดี๋ยวลงละ บ้านเอ๊ะ
เอกไหน
บ้าน มีรถไฟแล้วจะเอาบ้าน สวัสดีจ้ะ
เอก เอกซอมบี้
ขอฮะเฮ้ยเจอกระสุนวะ ขาโอ้ยขา
ซอมบี้เหรอ ไม่มีซอมบี้นะเอกอุ้ยปืน
เราขอเราขอ
ปืนที่อะไรอ่ะ
เราขอ
โอ้ ซอมบี้ โอ้ยเอกตายได้ไงอ่ะไม่มีตัวอะไรเลย อ๋อ เห็นซอมบี้ทำไมเราไม่เห็นวะ
อุ้ย เอ้าตัวอะไรตี
เห็นซอมบี้ทำไม เออจริงตัวอะไรตี ไอ้ฟ้าช่วยด้วยอ้า
มันมีพันมันแผล
อุ้ยหมาป่า อ้า
อุ้ย
อ้า
เขาตัวอะไรตี
มันไม่รู้อ่ะมันเหมือนตัวล่องหนเลย
อ๋อไอตัว อ๋อไอตัวนี่ไง ตัวนอนมันยังไม่ตาย กูที่ตายไปแล้ว
เฮ้ย
แล้วเจ้าของคลิปตายไปแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ เรากำลังลากศพหมาไป
เจ้าของคลิปตาย
เอกเรามีศพหมาป่า <laughs> เราลากได้ด้วยเอกเราลากศพหมาป่าได้ด้วย
เฮ้ยค้าง
ไปไปไป หมาป่ากำลังช่วยเราเอก เราเชื่อหมาป่าไว้ใต้รถ
ไอชา เอามานี่เอาศพบีบี้มานี่เอาศพบีบี้มา เอาศพบีบี้มานี่เอาศพบีบี้มาจะไปเผา
เอาศพหมาป่าไหม เอาเชื่อมศพหมาป่า
ชาติมานี่เร็ว ชาติขึ้นมานี่มันอยู่เฉย
อะไร
เราต้องเอาเจ้าของคลิปไปด้วยเจ้าของคลิปจะไปแล้ว
<laughs>
<laughs> พวงมาลัย
โอ้ย
ปลา
นี่ก็
รู้จักไหมพวงมาลัยอ่ะ
<laughs>
พวงมาลัย
เอกปลาไปต่อ
มันเพิ่มความเป็นสิริมงคลเว้ย ดูมันดูมัน
<laughs> เยอะเยอะเอ็กเคเอาค่ะ
โอ๊ยเอาใครปลดเชือก
ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้า
ปลดเชือกทำไม นี่ขนาดนั้นที่ไม่เอามันไปทำภารกิจ
เอก เรากระโดดไม่ได้แล้ว
ชาติมานี่
<laughs> เราโดดไม่ได้แล้ว
ค่ะ โหแล้วมันมืดอ่ะชาติ
พระจันทร์สี พระจันทร์สีเลือดแวมไพร์ แวมไพร์พระจันทร์สีเลือด
โอ้ยตายแล้วเราเดินโคตรไกลเลย ผู้เล่นจบไปเผาได้ไหมทำภารกิจไปเลย
โอ้นี่8 นาทีแล้วนะ
ว้าเป็นผีรถไฟ
ไปพวกพี่
มาแล้วมาแล้ว
เชื่อมกูไว้ตรงนี้ก็ได้
ไม่อย่าน้ำมากเลย
เอกเราเกิดใหม่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเจ๊
อย่า
มาเร็วเร็วเร็วกันเร็ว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 
อย่า อย่า อย่า
มาหยุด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 
ครับ หยุดแล้วครับ เออติดกูไว้ข้างหลังรถก็ได้
โอ
บัมพ้าย
ยจะตาย
เชื่อม
ฟ้า ตายฟ้าลากศพไปสองคนเลย เร็วลากศพไปสองคนเลย
<laughs> ลากเอง ลากเอง
เฮ้ยลากกันไปลากกันไป เฮ้ยเร็วเร็ว
ฟ้ากากว่ะ
ตายแล้ว ตายได้เลย
เอ๊ะพวกเรากำลังลอยอ่ะ
ตายแล้วโอ้ยนายเกิดใหม่แล้ว ถ้าทำไมเกิดใหม่แล้วมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
เราจะทับเอง
ช่วยด้วย ช่วยหนูด้วย
เงยฟ้าก่อน อย่า เอกยืมชาร์จโทรศัพท์หน่อยครับ
อะไรไม่ใช่สุดท้ายเหรอ
เดี๋ยวเอามาครับ
ไม่ได้
วันนี้ก็ขอ
ตายกันหมดเลย วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ
แล้วครั้งต่อไปเราจะกลับมาเล่นอีกในช่องนนเอกฟ้าเล่นเกมนะครับไปกดติดตามด้วยนะครับ จะเปลี่ยนช่องแล้ว
โอ้ เล่นแบบอื่นเถอะ
บาย
เล่นแบบอื่นเถอะไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว กดหยุดอัดคลิปยัง จบ กดหยุดอัดคลิปด้วย
หยุดแล้วค่ะ